เจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้รายการกระจกกรรมกับเนื้อหาสาระของ เรื่องที่เราอาจจะเคยได้ยินมาและอาจจะไม่เคยได้ยินเลยนะคะ วันนี้จะมาเล่าถึงเรื่องพระชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่จะเล่าถึงเรื่องพระเวสสันดรนะคะแต่ละชาติแต่ละชาติบางพระชาตินะคะท่านก็เป็นนกบ้างนะคะเป็นนกเป็นพญานกแล้วก็เป็นลิงบ้างเป็นอะไรต่ออะไรต่างๆนานารวมพระชาติได้ถึง500ชาติมีอยู่ชาติหนึ่งนะคะมีอยู่ชาติหนึ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยเสวยพระชาติเป็นนกกระจาบนะคะเป็นนกกระจาบแล้วก็ มีพานนะคะมีพานนกที่จะต้องมาจับนกขายอยู่เป็นประจำ ก็ใช้วิธีหว่านข้าวแล้วก็เอาแหทอดนะคะเอาแหทอดเพื่อจะจับนกไปขายพระโพธิสัตว์เนี่ยได้บอกแก่หมู่นกทั้งหลายว่า ถ้าเราโดนแหเหวี่ยงขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยให้เราช่วยกันนะคะให้เราช่วยกันบินพร้อมๆกันแล้วยกแหของนายพรานเนี่ยไปไว้ที่สูงๆ ถ้าเราทำกันอย่างนี้ได้ทุกครั้งที่เราถูกแหเราก็จะไม่ถูกจับแล้วก็เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ เมียของนายพรานนะคะเกิดความต้องเรียกว่าเกิดความโมโหว่าทำไมเข้าป่าไปเสียเวลาทุกวันแล้วก็ไม่ได้นกกลับมาเลย แล้วก็นายพรานก็บอกกับเมียว่า ฟังเราเถอะ ไม่นานหรอกไอ้หมู่นกทั้งกลุ่มนี้มันจะต้องทะเลาะกัน และวันนั้นน่ะมันก็จะเป็นวันของเราที่จะได้นกมามากมายนกกระจาบเนี่ยพอเห็นนายพรานมาหว่านข้าว แต่ละตัวแต่ละตัวก็ถลาเข้ามานะคะถลาเข้ามาเพื่อจะ จิกข้าว จิกอาหาร แต่นี้ไอ้ความรีบร้อนเนี่ยทำให้ไปเหยียบหัวนกอีกตัวหนึ่งนะคะไปเหยียบหัวนกอีกตัวหนึ่งก็ทำให้เกิดการทะเลาะกัน ก็เลยบอกว่านกตัวที่ถูกเหยียบอ่ะก็บอกว่า เนี่ยถ้าไม่ใช่เพราะฉัน ช่วย ถ้าไม่ใช่เพราะเขาเนี่ย พวกเราก็คงจะถูกจับไปขายนานแล้ว แล้วก็เกิดเถียงกันทะเลาะกันวุ่นวายนะคะทะเลาะกันวุ่นวาย ในที่สุดก็เป็นเหยื่อของนายพรานจริงๆเพราะแตกความสามัคคีอันนี้เรื่องของพระชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาติที่เรียกว่านกกระจาบนะคะพอแตกความสามัคคีนกกลุ่มนี้ก็ น่าจะถูกนายพรานจับไปขายทั้งหมด ส่วนพระโพธิสัตว์เนี่ยก็ได้แยกเมื่อเห็นความแตกแยกก็แยกกลุ่มของตัวเองออกไปเสียก็ไม่ได้โดนนายพรานจับ แล้วพอมาถึงเรื่องนะคะพอมาถึงเรื่องที่ท่านได้ต้องเรียกว่าเป็นชาติสุดท้ายก่อนที่ท่านจะเสวยพระชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ได้เกิดขึ้นนะคะได้เกิดขึ้นในท้องของนางผุสดีนะคะที่นางผุสดีได้ขอแก่ ท้าวสักกะนะคะขอ10 อย่าง อันนี้แม่ชีไม่บอกหรอกต้องให้ญาติโยมไปฟังเทศนะคะเพราะบอกแล้วเดี๋ยวไม่มีใครไปฟังเทศว่านางผุสดีขออะไรบ้างนะคะ มีคำถามที่เกิดขึ้นนะคะในท่ามกลาง หมู่สงฆ์แก่พระประทีปแก้วคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเพราะเหตุใด กัณหาและชาลีที่เป็น หน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์จึงถูก ชูชก ขับไล่เฆี่ยนตี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายครั้งหนึ่งเนี่ย พระกัณหาชาลีเนี่ยได้เกิดเป็นลูกของชาวนา เป็นลูกของคนธรรมดาที่เป็นชาวนาแล้วก็พ่อแม่เนี่ยได้ให้พระกัณหาและชาลีเนี่ย สองพี่น้องช่วยกันดูนะคะช่วยกันดูข้าวที่ กำลังปลูกแล้วก็เป็นต้นอ่อนๆขึ้นมา พอเผลอทีไรก็ควายแก่ก็จะลงไปกินข้าวที่พ่อกับแม่ปลูกไว้ทุกครั้ง ควายแก่ตัวนี้มันดื้อพอสมควร แล้วพอพ่อกับแม่ของ ทั้งสองกุมารนี้กลับมาก็จะเฆี่ยนตี ด้วยความโกรธนะคะด้วยความโกรธทำให้สองคน คิดกันว่าถ้าเกิดควายแก่ตัวนี้ไปกินข้าวอ่อนอีกก็จะใช้ไม้ที่มีหนามเฆี่ยนตี เมื่อคิดได้ดังนั้นเนี่ย กุมารทั้งสองนะคะก็ได้หาไม้ที่เป็น หนามของ ไม้ไผ่อะค่ะ จับควายตัวนั้นนะคะลากสนสะพายจากจมูกเนี่ยค่ะลากมาแล้วก็มาผูกกับต้นไม้ พอผูกกับต้นไม้เสร็จแล้วก็สองกุมารเนี้ยช่วยกันตี ช่วยกันตี พอตีแล้วก็ ชาตินั้นก็จบไป องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เฉลยแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ควายแก่ตัวนั้นได้เกิดมาเป็นชูชก แล้วก็สองกุมารนั้นที่เกิดมาเป็นลูกชาวนานั้นคือพระกัณหากับพระชาลี ช่วงที่ท่านกำลังบำเพ็ญเพียรนะคะบำเพ็ญเพียร เพื่อให้หลุดพ้นจากเวทนาของการให้ทาน เมื่อชูชกได้รับ ได้รับ กัณหาชาลีจากพระเวสสันดรแล้วก็คิดว่าจะกำราบเด็กสองคนนี้เพราะจะเอาไปเป็นคนใช้ถ้าไม่เคี่ยนตีก็กลัวว่าจะไม่อยู่ในโอวาท แต่การเคี่ยนตีนั้นชูชกไม่รู้เลยว่าครั้งหนึ่งเคยเป็น ควายแก่ที่ถูก พระกัณหาชาลีทำโทษไว้ จึงเกิดนะคะจึงเกิดสภาวะธรรมขึ้นนะคะ เป็นต้องเรียกว่าเป็นเกลียวของกรรมที่เกิดขึ้นทำให้ ชูชกขับตีกัณหาและชาลีโดยไม่คิดว่านั่นคือเลือดขัตติยา ในความละเอียดอ่อนของพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกครั้งที่ ภิกษุทั้งหลายมีความคิดหรือว่ามีความไม่เข้าใจในข้อธรรมต่างๆ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะขยายความนะคะจะขยายความถึงความเป็นมาและเหตุและผลของการได้รับทุกข์และรับโทษ ทุกครั้งที่ได้รับตอบไม่ใช่ความบังเอิญแต่มีเหตุที่เกิดจากทุกข์นะคะทุกข์และก็เหตุที่จะดับทุกข์ ชูชกมาเกิดเป็นพระเทวทัตค่ะ พระเทวทัตคือญาตินะคะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพญาติ ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระองค์เหมือนกัน แล้วก็ มีความเลื่อมใสแล้วก็เข้ามาบวช เมื่อเข้ามาบวชเห็นรัศมีแล้วก็เห็นศรัทธาที่ พระเจ้าพิมพิสาร ที่เป็น จักรพรรดิแล้วก็เห็นผู้คนต่างๆมีความศรัทธา มันทำให้พระเทวทัตเกิดความริษยานะคะเกิดความอิจฉาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะทำทุกอย่างเพื่อขัดขวางจนกระทั่งเกิดบันดาลโทสะ จะกิ้งก้อนหินเพื่อจะให้ทับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ตายเพื่อตัวเองจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ด้วยพุทธานุภาพนะคะจากจิตที่บริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้หินก้อนนั้นเพียงผ่านนะคะ กิ้งมาแล้วผ่านเป็นช่องมานะคะโดนแค่ข้อพระเท้าทำให้เกิดห่อเลือดเท่านั้น เมื่อหินกิ้งมาโดนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บริสุทธิ์ที่สุดนะคะ ที่พระองค์บริสุทธิ์ด้วยพระกรุณาธิคุณ พระปัญญาธิคุณและ พระบริสุทธิ์ธิคุณเนี่ยทำให้พระเทวทัตนะคะ ได้รับโทษทันทีคือ แม่พระธรณีแยกออก แล้วสูบพระเทวทัตในขณะนั้นเลย จังหวะที่ พระแม่ธรณีได้สูบพระเทวทัตลงกำลังจะถึงนี่นะคะกำลังจะถึงจะหมดตัวแล้วถึงแค่คางเนี่ยก็มีรู้สึกว่าตัวเองมีความผิด ก็เลยกล่าวขอคำถวายไว้ว่าขอถวายคางนะคะเนี่ย ไว้เป็นพุทธบูชาแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นคือ รู้สึกว่าจะหมดโอกาสแล้วที่จะขออโหสิกรรมเลยถวายคางไว้ เพื่อเป็นการขออโหสิกรรมต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเรื่องของพระพุทธเจ้าต้องมาเจอชูชก เพราะว่าอะไรเพราะว่าชูชกเป็นขอทานมาตั้งแต่เกิด นะคะตั้งแต่เกิดเป็นขอทานมาตั้งแต่เกิดจนมีทรัพย์มากมายแล้วก็ไม่ได้คิดว่า จะเปลี่ยนตัวไปเป็นใคร ในเทศมหาชาติ ตรงนี้นะคะอยากจะบอกกับท่านผู้ชมรายการกระจกกรรมว่าการให้ไม่มีสิ้นสุด ของผู้ให้อย่างไร ผู้รับก็เช่นกัน จะรับอยู่อย่างนั้น โดยที่ไม่หยุดขอ ถามว่าบารมีของพระพุทธเจ้านี้แบ่งเป็นกี่ระดับ ในระดับความสามารถนะคะในระดับความสามารถของครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนศิษย์เนี่ย ไม่มีใครยิ่งไปกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะคะ ในขณะที่ท่านตรัสรู้เนี่ยท่านบำเพ็ญความทุกข์กิริยาเอาชนะกายเนี่ยจนท่านคิดว่าการเอาชนะกายเป็นเรื่องที่ไร้สาระอย่างมาก ท่านจึงลุกขึ้นมาเอาชนะใจ แล้วก็ได้เจอลูกสาวพญามารได้เจออะไรมากมาย สิ่งที่ท่านได้มาจากวันที่ท่าน ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ออกเทศนะคะออกเทศพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่เป็นพระธรรมแรกของพระพุทธองค์ทำให้เกิด รัตนะสามอย่างเกิดขึ้นคือเกิดพระพุทธเกิดพระธรรมและเกิดพระสงฆ์นั่นคือการแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในวันขึ้น15ค่ำเดือน6การเกิดของท่านก็จะเกิดวันนี้นะคะ การตรัสรู้ของท่านท่านก็จะตรัสรู้วันนี้และการปรินิพพานของท่านท่านก็จะจบวันนี้ ในวันเดียวกันนะคะในวันเดียวกันแต่ต่างปีเนี่ยแม่ชีคิดว่าความอัศจรรย์เหล่านี้ที่เกิดขึ้นเกิดด้วยพุทธานุภาพที่ท่านมีความตั้งใจให้มนุษย์ทั้งหลายนะคะหลุดพ้นจากวัฏสงสารด้วยการปฏิบัติธรรม ในส่วนของแม่ชีเองเนี่ย แม่ชี ชอบฟังเทศค่ะแม่ชีชอบฟังเทศ แล้วก็เก็บความรู้ต่างๆที่แม่ชีได้มาแม่ชีได้มาจากพระเป็นส่วนใหญ่นะคะ จากพระคุณเจ้าบ้างจากครูบาอาจารย์หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธชินวงศ์บ้างทำให้แม่ชีคิดว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ยิ่งใหญ่มากถ้าใครเข้ามาสัมผัสแล้ว ปัจจัตตังจะเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะทุกคนจะรู้ว่าอยู่อย่างพอเพียงจะอยู่ยังไง ถ้าเคยเป็นเสนาอามาตย์มาเกิดมาใหม่ก็ต้องมารับ ใช้ชาติเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดเคยเป็นนะคะเคยเป็นคนที่เข่นฆ่าใครมาชาตินี้ก็จะถูกเขาเข่นฆ่าเหมือนเดิม ถ้าเคยคดโกงใครไว้ชาติที่แล้วชาตินี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ที่ผ่านมาเคยพูดให้ใครแตกแยกชาตินี้ไม่ว่าพูดอะไรกับใครเกิดความแตกแยกหมดนี่คือกรรมจากที่ เป็นผลพวงนะคะในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ให้เชื่อผลของการกระทำโดยส่วนตัวของแม่ชีแล้วแม่ชีคิดว่า ปีแรกที่หลวงพ่อนะคะปีแรกที่หลวงพ่อได้ เทศ การอริยสัจสี่แม่ชีตั้งใจฟัง พอฟังแล้วแม่ชีคิดว่า ความเห็นที่ถูกต้องเนี่ย ในอริยสัจสี่ ตาเห็นใจคิดส่วนมากจะไม่คิดเรื่องดีอะค่ะ จะคิดเรื่องไม่ดีแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ตาเห็นใจคิดแล้วมันยังมีการปรุงแต่งจากอุปทานจากกรรมจากวิบากกรรมสนับสนุนทำให้เกิดความคิดชั่วขึ้นนะคะแล้วก็ไม่แค่นั้น ก็เกิดเป็นอคติกรรมทำให้เกิด ดำริพยาบาทขึ้น แล้วก็มีวาจาจับจ้วงเกิดขึ้น แล้วก็ ใช้ของมึนเมา เลี้ยงชีพนะคะใช้ของมึนเมาเลี้ยงชีพ แล้วก็ ความเพียรที่มีทั้งหมดน่ะจะใช้ชีวิตไปวันๆแบบไม่มีความเพียรสร้างความดีอะไรเลย แล้วก็เมื่อขาดสตินะคะปัญญาก็ไม่เกิดทำให้ชีวิตย่ำอยู่กับที่แม่ชีฟังท่านเทศแล้วแม่ชีถึงเข้าใจถึงมรรคมีองค์8ว่าการเลี้ยงชีพโดยบริสุทธิ์เนี่ยที่เรียกว่าสัมมาชีพเนี่ยมันเกี่ยวกับศีล มันลงอยู่ในไตรสิกขานะคะที่เรียกว่าศีลตรงนี้สำหรับคนแต่ละระดับนะคะ ของคนแต่ละระดับอย่างเช่น ศีลห้า ศีลห้าถือว่าเป็นสากลนะคะทุกชาติทุกภาษา ต้องยึดศีลห้าเป็นหลัก ถึงแม้เขาจะไม่ได้ศาสนาเดียวกับเราแต่เขามีความ ละอายเกรงกลัวต่อบาปที่เขาจะไม่ทำผิดศีลห้า แม่ชีได้อะไรเยอะมากขณะที่นั่งหลับตาบางครั้งยังตำหนิคนอื่นบางครั้งภาพกลับมันเข้ามาในขณะที่เรานั่งทำให้เรารู้สึก วุ่นวายกับสิ่งที่เข้ามากระทบใจรู้สึกว่าขัดเคืองใจรู้สึกเสียใจรู้สึกน้อยใจ แม่ชีฟังอริยสัจ จบแม่ชีรู้เลยว่าขณะที่เราดำเนินชีวิตแต่ละวันเนี่ยเราต้องมีสติตลอดถ้าเราขาดสติเมื่อไหร่เรา ขาดทุนวันนั้น เราขาดทุนทันทีทรัพย์และปัจจัยที่ญาติโยมเอามาถวายในเทศมหาชาติเนี่ย จะสร้างวัดพิชัยญาติ แม่ชีก็คิดว่าทำยังไงให้โยมได้ร่วมบุญมากที่สุด ทำให้แม่ชีคิดว่าเราต้องหาเจ้าภาพกันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า10 คนแม่ชีก็หาเจ้าภาพนะคะแม่ชีก็หาเจ้าภาพ ก็มีเจ้าภาพทุกกัน แต่แม่ชีก็คิดว่าวัดกำลังก่อสร้าง วัดกำลังก่อสร้างเยอะ ถ้าปีหน้ามีเทศมหาชาติเราคงต้องหาคนร่วม เทศมหาชาติในหนึ่งกันเนี่ยให้ได้สัก10 คน เพื่อจะได้ให้เงินของญาติโยมที่มาทำบุญนะสร้างกุศลนะอย่างเร่งด่วน อันนี้ต้องบอกว่า แม่ชีเป็นคนวัดอะค่ะอะไรที่สามารถสร้างได้ ให้เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาในการสร้างถาวรวัตถุเนี่ยแม่ชีก็อยากทำเพราะว่าแม่ชีคิดว่าลำพัง ตัวแม่ชีเองแล้วแม่ชีไม่สามารถที่จะมีเงินไปสร้างวัดให้เสร็จได้ แต่อาศัยนะคะอาศัย เป็นคนที่ผ่านโลกมาพอสมควร แล้วก็เป็นคนที่เจริญกรรมฐานมาก็ระดับหนึ่งนะคะ เรื่องราวที่เล่าในกระจกกรรมวันนี้ด้วยเรื่องของเทศมหาชาติที่จะเกิดขึ้นในวัดพิชัยญาติ ในวันที่ 11-12 เดือนตุลาคมถ้าท่านผู้ชมรายการกระจกกรรมฟังแล้วมีความศรัทธาอยากจะ ไปฟังเทศมหาชาติ แม่ชียินดีนะคะขอเชิญท่านร่วมฟังเทศมหาชาติที่วัดวิชัยญาติร่วมกันเพราะเป็นอานิสงส์ของการบำเพ็ญทาน ของพระเวสสันดรที่เราจะได้มีส่วนสร้างทานให้เกิดขึ้นในมหาทานนั้น การได้ออกรายการกระจกกรรมให้ทำเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทุกอย่าง เพื่อเป็น แนวทางในการปฏิบัติแล้วก็เป็นอะไรอย่างหนึ่งที่อาจจะทำให้เราได้พลิกชีวิตใหม่นะคะเปลี่ยนจากคนที่มีโทสะเป็นคนยิ้มนะคะเปลี่ยนจากคนที่ไม่เคยให้ใครลุกขึ้นมาให้บ้างแล้วก็เปลี่ยนจากคนที่มีโลกส่วนตัวแคบๆออกมามีสังคมกับคนรอบข้างที่เรียกว่ากัลยาณมิตร วันนี้หมดเวลาของรายการกระจกกรรมแล้วนะคะ เก็บความรู้ต่างๆที่แม่ชีได้มาแม่ชีได้มาจากพระคุณเจ้าบ้างจากครูบาอาจารย์หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธชินวงศ์บ้าง แม่ชีฟังอริยสัจ จบแม่ชีรู้เลยว่าขณะที่เราดำเนินชีวิตแต่ละวันเนี่ยเราต้องมีสติตลอดทำให้แม่ชีคิดว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ยิ่งใหญ่มากปัจจัตตังจะเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะทุกคนจะรู้ว่าอยู่อย่างพอเพียงจะอยู่ยังไง